ตอนนี้นะครับคนเต็มร้านเลยนะแต่ว่าร้านยังไม่เปิดนะ ประมาณอีก5 นาทีจะเปิดแต่ดูคน ป้าอ้อยบอกว่ารอ1 ชั่วโมงนะครับผม ครับสวัสดีครับผม ตอนนี้เราก็ยังอยู่กันที่เชียงใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะพา ทุกคนไป ชิมร้านอาหารมิชลินปี 2023 นะครับอัปเดตล่าสุดเลย แต่ก่อนที่เราจะไปร้านแรกนะครับ เพราะว่าร้านแรกเปิด 9:30 นนะครับตอนนี้ยังไม่ถึงเวลานะ เดี๋ยวเราจะพาไปแวะ ร้านกาแฟร้านหนึ่งครับซึ่งเป็นร้านที่
อร่อยมาก
ใช่ครับเป็นร้านที่อร่อยมากแล้วก็คนเยอะนะครับเป็นร้านที่แบบถือว่าดังในหมู่วัยรุ่นเลยทีเดียว นะครับผม
รุ่นเราได้ไหม
น่าจะได้อยู่ <laughs> เราก็ถือว่าวัยรุ่นอยู่นะครับผม เดี๋ยวไปดูกันครับว่าร้านนั้นจะเป็นร้านไหนครับผม ไปกัน ตอนนี้เราก็ถึงร้านกาแฟแล้วนะครับผมชื่อว่าร้าน Brewginning coffee นะครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับว่าเราจะสั่งอะไรบ้าง ร้านนี้ครับ
คาปูชิโน่เย็นร้านเราไม่ใส่ฟองนมนะครับ
ค่ะได้ค่ะ อันนี้เป็นกาแฟจากที่ไหนอะคะ
ถ้าเป็น ตัวคั่วกลางจะเป็นลาวบราซิลครับคั่วอ่อนจะมี2ตัวครับเป็นเม็ดไทยกับเอธิโอเปียครับ
อ่า
กาแฟที่สั่งก็มาแล้วนะครับผมผมสั่งเป็นตัวคาปูเย็นครับ อันนี้เป็นแฟลตไวท์ร้อน
แฟลตไวท์ใช่ หอมมากได้กลิ่นไหม <laughs> หอมจริง
ชิมอันไหนก่อนดี
เธอชิมของเธอเราชิมของเรา
โอเคได้ กาแฟดี
อืม ละมุนมาก
ละมุนนุ่ม
โอ้โห
นี่ครับลืมนะครับ
<laughs>
สั่งครัวซองช็อกโกแลตมานะครับผม มาชิมกันดีกว่า
อุ้ย ร้อนๆเลย
รอเลยปะ
ร้อนๆเลยกัดเลยนะ
ได้กันเลยก็ได้มา
อ่ะ ขอกัดส่วนตรงกลาง ดีป่ะดีป่ะดีป่ะ
หอม ดี
อืมหอม
หอมดีกรอบแล้วมันใหม่ ดี โอ้อร่อยครับ อีกหนึ่งไฮไลท์ของร้านกาแฟนี้นะครับ ก็คือ ร้านตรงกันข้ามนะครับ จะเป็นร้านหวาย ซึ่งแบบ เราสามารถมาถ่ายรูปได้นะ มันก็จะแบบประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูภาพที่ถ่ายนะครับ ก็จะประมาณนี้ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไป ร้านมิชลิน 2023 ร้านแรกนะครับ ก็คือร้านชื่อว่าก๋วยจั๊บช้างม่อยตัดใหม่นะครับ ซึ่งระยะทางจากร้านกาแฟก็ประมาณ 500 เมตรนะครับ เราจะเดินไปครับวันนี้ <laughs> นี่ครับ ใช่ครับ ระยะทางก็ประมาณ 500 เมตรนะครับผม เส้นทางตรงเลยครับผม ไปกันครับ ไปดูกัน ตอนนี้เราก็อยู่หน้าปากซอยของร้านก๋วยจั๊บช้างม่อยตัดใหม่แล้วนะครับ นี่ ข้างในซอยจะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับผม ถึงแล้วนะครับ ร้านก๋วยจั๊บช้างม่อยตัดใหม่ เมนูนะครับผม ตอนนี้นะครับ คนเต็มร้านเลยนะ แต่ว่าร้านยังไม่เปิดนะ ประมาณอีก5 นาทีจะเปิดอะแต่ดูคน มานั่งรอกินกันนะครับผม <laughs> เราสั่งไปแล้วนะ เดี๋ยวรอดูว่าเป็นยังไง ได้มิชลิน 4 ปีซ้อนนะครับ
มองแล้วนะ
ใช่ครับ ผมเห็นป้าย เห็นแล้วครับ
มองเลยปีนี้
ใช่ครับ ผมเห็นป้ายครับปี2023 ก็ได้ด้วย
ใช่ ได้บิ๊กคูมองแล้วปีนี้
เป็น 4 ปี
เป็น 4 ปี
4 ปีซ้อนนะครับผม เดี๋ยวไปชิมกันครับ หนูจะตั้งได้ มาแล้วนะครับ อันนี้เป็นข้าวหมูกรอบนะครับ แล้วก็ก๋วยจั๊บนะครับผม ชิมก๋วยจั๊บก่อนแล้วกันนะฮะ อร่อยเข้มข้น ดีดีดีเลยโอ้เขาที่นี่เขาจะมีนี้ด้วยนะ เขาเรียกว่าเป็นไส้กรอกของที่นี่นะ หมูกรอบน่ากินมาก เดี๋ยวชิมเลยแล้วกันแบบยังไม่ต้องปรุง โคตรกรอบ หมูกรอบมาก อร่อย ลองกิน ไส้กรอก อร่อย อร่อยเลย เยี่ยมผ่านครับ หมูกรอบนะครับผม เราชิมกันแบบ
ต้องปรุง
ไม่ต้องปรุงอะไรก่อนแล้วกัน แบบเพียวๆ ฟังเสียงนะครับจะกรอบหรือเปล่า ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่านะ แต่ข้างในปากนะกวบกวบกวบ โคตรดี อร่อยเข้มข้น ใส่ซอสแล้ววันนี้รอบนี้แล้วก็มีพริกด้วย <coughs> นี่ พริกน้ำส้มนะ ใส่นะ
เออ
โอเค เราชิมอีกรอบนะครับ หมูกรอบคือแบบโคตรดี
มันหอมค่ะ นี่ตรงนี้ด้วย อือหือ
อร่อยมาก แนะนำ เดี๋ยวให้คนหลังกล้องชิมบ้างครับ นี่บรรยากาศหน้าร้านนะครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับกับร้านก๋วยจั๊บช้างม่อยตัดใหม่นะครับมิชลินร้านแรกของเรา สำหรับที่จอดรถนะครับถ้าเห็นนะในซอยเนี่ย ซอยมันจะแบบ ที่จอดรถจะหายากนิดนึงถ้าใครมาก็ ตรงผ่านจากร้านมามันจะมีนะครับตรงนี้ก็จอดได้นะครับชั่วโมงละ20 บาทแล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็บริการที่จอดเหมือนกันครับ ก็สามารถจอดได้เดี๋ยวผมจะพาไปร้านขนมอีกร้านหนึ่งนะครับ เป็นร้านขนม เก่าแก่มากนะ150 ปีนะ เป็นร้านขนมไข่นะครับผมนี่ร้านนี้เลย
อื้อช่างเซ้ง
ช่างเซ้งนะครับผม
อ่ะ เปิดมากี่ปีแล้วนะคะ
ประมาณ150 ปี
โอ้นี่
นานมาก
นานมาก ขนมแบบแนะนำแบบเด็ดสุดๆของร้านนี่คืออย่างเจ้า
ของร้านเราจะเป็นขนมไข่นะคะ
ให้ชิมก่อนนะครับ
อู้ร้อนๆเลย
ขนมไข่นะครับ
ขนมไข่โบราณค่ะ
ครับเพิ่งออกมาจากเตาเลย
เอาลูก
โอ้อันนี้อันเดียวก็พอนะคะ
อันเดียวก็ได้ครับ
เอาสองอันชนกันเลยถ่ายรูปเลย
เดี๋ยว โอ้
ชิมครับผม
เปิดมากว่า150 ปี อ่ะ นี่เพิ่งมาเพิ่งมา
ชิมครับ
20 อยู่ไว้ข้างนอกได้2-3 วันก็ถ้าหนูเอาร้อนแบบนี้ไปหนูไปหนูยัดตู้เย็นเลยแล้วหนูเอามาเวฟนะถ้าจะกินอ่ะอยู่ได้เลยที่เลยไมโครเวฟหรอจ้ะเบอร์หนึ่ง
ชิมกัน อืม
อืม
ครึ่งพออะไร
อืม อร่อยมาอร่อยเพราะมันเพิ่งร้อนมาใหม่ๆ
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะอร่อย
อร่อยครับ ร้อนๆเลยอ่ะ
หนูว่าเท่าไหร่นะ20 บาทใช่ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
อืม
นะลูกนะ
อร่อย หวานกำลังดีครับ อืม ดีมาก ใครจะแวะมาก็ ร้านอยู่ใกล้ๆกับ ก๋วยจั๊บช้างม่อยตัดใหม่เลยนะครับผม เดี๋ยวไปร้านต่อไปครับว่าจะเป็นร้านไหนติดตามกันด้วยครับ ตอนนี้เราก็ถึงร้านมิชลินร้านที่2แล้วนะครับผม นั่นก็คือชื่อว่าร้านครัวป้าอ้อยครับผม นี่นะครับหน้าร้านนี่ประมาณนี้เลย ครัวป้าอ้อยครับมิชลิน2021นะครับ
สวัสดีค่ะ สองค่ะ
โอ้คนเต็มเลย
ตอนนี้โต๊ะเต็มอยู่ค่ะรออาหารชั่วโมงหนึ่งเจ้า
ได้ครับ
รอนะคะนั่งรอโซฟาเลยค่ะ
นี่นะครับเมนูของครัวป้าอ้อยนะครับ เขาเมนูตามนี้เลย ตอนนี้เราก็สั่งอาหารไปแล้วนะครับ ป้าอ้อยบอกว่ารอ1 ชั่วโมงนะครับผม
รอได้เพราะเมื่อกี้เราแบบไปกินก๋วยจั๊บมาแล้ว
รอได้ครับ ตอนนี้ 11 โมงนะ เดี๋ยวดูว่าจะรอเท่าไหร่ ไปกันครับ ขอสอบถามหน่อยครับคุณลุงร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับ
เปิด เฉพาะร้านนี้มัน2 ปีแล้วแต่ว่าอยู่ที่อื่นมานี่เป็น10 ปี
อ๋อผมเคยกินอยู่ตรงร้านเก่า
ที่สันติธรรม
ใช่ใช่ใช่
ครับผมย้ายจากมานี่2 ปีแล้วเนี่ยเฉพาะ2 ปีเนี่ย
ป้าอ้อย
ป้าอ้อยครับผมป้าอ้อยครับ ขอดูหน้าป้าอ้อยหน่อยได้ไหมครับ
อร่อยมากครับ
ป้าอ้อยทำคนเดียวช้าหน่อยนะครับ
ครับผมครับผม อร่อยครับผมเคยกินแล้วตรงสันติธรรม
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับ
มาแล้วนะครับอาหารของเราก็เป็น ข้าวผัดผงกะหรี่ทะเลครับอย่างแรกอันนี้เป็นกะเพราเนื้อวากิวครับผม ผัดไทยกุ้งสดครับ ชิมกันครับผม โอ้ ลองผัดผงกะหรี่ก่อนนะครับผมจะกินเป็นปลาหมึกเนาะ อืม อืม ละมุน กลมกลมกล่อมมาก อร่อยขอลองกุ้งนะ ปลาหมึกเขาแบบเด้งๆเลย ดีนะ อร่อยเลยอ่ะ กุ้ง นี่ ดี ครับโคตรดี กะเพราเนื้อวากิวครับ อืม นี่กับข้าวแล้วกัน อืม โคตรนุ่ม แล้วก็ผัดไทยครับผม โอ้ดูควัน ร้อนๆเลย ปากจะพองนะ
รออาหารประมาณชั่วโมงนึงนะคะ จดออเดอร์เลยค่ะ
ดีมาก ครบรส สุดอันนี้เข้มข้นเลยยังไม่ได้บีบมะนาวนะแต่ว่าเปรี้ยวแล้ว very good ผัดไทย the best ครับ
โอเคโอเค
แล้วแต่ แต่ผัดไทยคือแบบ เข้มข้นครบรสเลยอะ อร่อยมาก ยังไงครับ
อืมอืมเข้มข้น
โคตรดีผัดไทย
อืม ให้
เนื้อวากิวโคตรนุ่ม ดี เป็นไงบ้างครับ
อืมอร่อยมากอ่ะหอม
นะ
อืม ดีดีดีกะเพราดี
เนื้อโคตรนุ่ม
อืม
เข้มข้นดิ
อืม โอ้ยชอบกะเพรารสชาตินี้เลยอ่ะรสชาติที่แบบไม่มีกลิ่นซีอิ๊วอ่ะ
อืมใช่
อืมมันคือแบบกะเพราแบบ กะเพราบ้าน
ใช่ใช่ใช่แล้วสีเหมือนจะเข้มเหมือนจะนั่นนะแต่ว่าแบบกลมกล่อมเข้มข้น
ๆใช่ อืมผัดผงกะหรี่ก็หอม
กลมกล่อมเนาะ
อืมหอมหอมผงกะหรี่มากอ่ะ
อืม
อืม ผ่าน
ร้านป้าอ้อยนะครับมิชลิน 2023 ผ่านครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับกับ 2 ร้านมิชลินนะครับ แล้วก็มีร้านกาแฟแล้วก็ร้านขนมไข่นะครับผม ใครที่อยากจะมานะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลง ลิงก์แผนที่มาให้ใต้คลิปนะครับ คลิปหน้าเราจะไปร้านมิชลินร้านไหนต้องติดตามนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับ ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ